สนับสนุนโดย รถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i ใหม่
กลับมาสวยซ่ากันต่อกับกวนนักแสดงจากภาพยนตร์เรื่อง Together วันที่รัก และต้องขอประกาศเบาๆไว้ตรงนี้เลยว่า แต่ละคนสวยกันหมดแล้ว
ถามผลงานดีกว่า
ครับ
เรื่อง Together แต่ละคนครับรับบทเป็นอะไรยังไงในหนังเรื่องนี้บ้าง
ผมรับบทเป็นนายปฐมพงศ์ครับ เป็นนักศึกษาครับผมก็เป็นลูกศิษย์ของครูโตมอน เป็นวัยรุ่นที่ผิดพลาดไปทำเรื่องที่มันเลยเถิดเกินไป แต่ว่าเนี่ยครูโตมอนเนี่ยเคยเกิดขึ้นมาแล้ว ก็เลยเป็น guideline ให้ชีวิตเราได้
ตรงตามชีวิตจริงอ่ะตามชีวิต
ดูจากสภาพแล้วไม่น่าเป็นคนดีในเรื่องนี้
เฮ้ยก็ไม่ขนาดนั้น
อาจารย์โตมอนก็เป็นอาจารย์ที่เคยมีประสบการณ์ความรักมาก่อน ซึ่งอาจารย์โตมอนเนี่ยก็จะเป็นคนที่ซี้กับนักเรียน ปกติครูเนี่ยก็จะอยู่ในห้องถึงเวลาเด็กมาส่งงานก็คือจบใครไม่ส่งก็ศูนย์ก็อะไรไป แต่อาจารย์โตมอนเนี่ยไปถามอ้าวเพื่อนไปไหนเป็นยังไงบ้าง ก็คือตามเป็นใกล้ชิด
เป็นครูที่ดูแลเด็กแหละว่างั้น
มาถึงพี่จอยรับบทเป็นอะไรครับ
แล้วบทเป็นคุณหมอพรพันธ์ค่ะ เป็นจักษุแพทย์นี่เป็นหนังเรื่องแรกค่ะ เป็นภาพยนตร์เรื่องแรก
เรื่องแรกเลย
เคยเล่นมาก่อน
เป็นเรื่องแรกยากขนาดไหน
ยากก็ตั้งแต่ต้องคีปอารมณ์อะไรอย่างเงี้ย ต้องเล่นแบบว่าไม่ล่าเริงอะค่ะ
สามท่านนี้เคยเห็นผลงานมาบ้างแล้วล่ะ ฝั่งนี้ฮะ คุณกันครับผมเริ่มต้นจากหนังเรื่องนี้มาได้ยังไงฮะ
ก็เริ่มต้นก็มา cast ครับ
ครับผม cast เรา cast อะไรครับ
ขอโทษครับ
ขอโทษครับ เรา cast เป็นอะไรยังไงมีบทอะไรเล่นเป็นอะไร
ก็บทที่ผมรับครับก็เป็นบทเด็กชื่อโต๊ดครับเป็นเด็กม.5 ครับซึ่งมีความรักมีกับแฟนอะไรเงี้ยแล้วก็เกิดเรื่องผิดพลาดขึ้นทำให้เกิดเรื่องที่เขาเรียกก่อนไปควรอะไรเงี้ยครับ
คนจะไปดูเรื่อง Together เนี่ยคิดว่าจะได้อะไรจากภาพยนตร์เรื่องนี้บ้าง
ก็ผมคิดว่าคนที่ดูหนังเรื่องนี้ก็คงจะกลับมาคิดถึงเรื่องราวชีวิตของตัวเองหลายๆคนนะครับปัญหาชีวิตที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะกี่เรื่องหลายๆเรื่องที่ผ่านมาเนี่ยแต่สิ่งสำคัญที่สุดคือถ้าเรามีคนที่อยู่ข้างๆเราคอยช่วยเราผ่านปัญหานี้ไปได้ครับ
นี่ลุงแกคงสบายดีนะครับ ผมเองก็อยากหาเวลาไปเยี่ยมแกอยู่เหมือนกัน เพราะว่าอยู่ดีๆก็ขาดการติดต่อกันไปเลย
อ้าว ว่าไงเจ้าสาวน้อย
ทำไมคุณถึงดันทุลังขนาดนี้นะ
คุณรักฉันที่ฉันเป็นอย่างนี้ไม่ใช่เหรอ
มาพูดถึงอีกหนึ่งเรื่องที่ขาดไม่ได้สำหรับรายการของเรา
ครับ
เรื่องเกี่ยวกับแบบจริงๆฮะ แต่ละคนมีกันบ้างหรือเปล่า
เรื่องสวยๆของตัวเองก็หนักอยู่เอาการ มีอยู่ครั้งหนึ่งค่ะทำเสื้อผ้า แล้วจะต้องมีแฟชั่นโชว์วันรุ่งขึ้นแล้ว ชุดมันยังไม่เสร็จ แล้วมันเป็นชุดที่ต้องทำใช้ปืนกาวร้อนๆนะคะยิงดอกไม้ปลอมอะค่ะดอกกุหลาบใหญ่ๆเงี้ยแล้วก็ติดที่ชุด แล้วเราก็ใส่กางเกงขาสั้นนี่แหละแล้วก็นั่งเหมือนนั่งญี่ปุ่น แล้วด้วยความที่ง่วงนอนมาก อดนอนมาไงก็ติดไปทีละดอกทีละดอก สักพักมันเริ่มง่วงก็เลยสับประงกแล้วมันก็หลุดจากมือ
ขาเลย
ที่ขาลงที่เนี่ยตอนนี้ยังเป็นแผลเป็นอยู่
มีแผล เป็นยังอยู่นะฮะ
นี่ไงนี่ไง
ยังมีแผลเป็นอยู่ด้วยความที่ตกใจแทนที่จะปัดออกใช่ไหม
ครับ
ก็ลุกขึ้นยืนแล้วก็ ชี้ดอกไม้ที่ขาจะลงช่วยด้วยอย่างเงี้ยแล้วทุกคนที่ทำงานอยู่ด้วยกันก็วิ่งมาแบบอีกคนนึงก็วิ่งไปเอาน้ำกำลังจะเอาน้ำมาราดให้
ครับ นึกว่าไฟไหม้
เพราะมันร้อนไงมันเดือดมัน
นึกว่าไฟไหม้มันร้อนขาแล้วมันเดือดแล้วตอนนี้
เพื่อนอีกคนนึงก็บอกว่าด้วยคนที่มีสติที่สุด
ครับ
หยุด อย่าเพิ่งราด
ทำไมครับ
เดี๋ยวมันพอง
อ๋อ
ทำไงอะ
โอ้โห
นางเป่า
เอาปากเป่า
ขอดูหน้าไอ้คนที่มีสติคนนั้นหน่อยเถอะ
นางเป่าจ้ะ
นายจะเป่าให้กามันแห้งทำไมวะ
สักพักหนึ่งอีกคนนึงวิ่งไปตามมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ขึ้นมอเตอร์ไซค์ไปเลย
ไปไหนอ่ะ
ไปโรงพยาบาลที่ใกล้ที่สุดขึ้นมอเตอร์ไซค์กับเขาด้วยนั่งเลยนั่งวินมอเตอร์ไซค์ทั้งที่มีดอกไม้ดอกใหญ่ที่ขา
พร้อมดอกไม้ ยังไม่ปัด
ก็ไปพอขับรถปุ๊บ emergency ลงไปบุรุษพยาบาลเอารถเข็นเข้าไปก่อนที่ห้องฉุกเฉินเราก็ร้องโอ๊ยเจ็บมากอะช่วยด้วยอะไรเงี้ย
แต่ไม่มีใครดึงออกนะ
ยังมันออกไม่ได้แล้วไงเสร็จปุ๊บพอไปถึงห้องฉุกเฉินพยาบาลวิ่งตะลีตะเหลือกมา อุ๊ย แล้วก็วิ่งหายไปข้างหลังหลืบแล้วก็เขาก็ตามเพื่อนมาเพื่อนพยาบาลอีก2 คน เฮ้ยใช่จริงด้วย สักพักมาอีกคราวนี้มา3 คนพร้อมโทรศัพท์มือถือ เร็วๆค่ะร้อนมากเลยเจ็บมาก คุณจอยคุณจอย
ขอถ่ายรูปหน่อย
ขอถ่ายรูปขอถ่ายรูปเลยค่ะโอ้พระเจ้าถ่ายค่ะด้วยความที่ยอมอยากจะให้เรียกหมอเร็ว
ถ่ายเลยครับ
ดอกไม้ติดอยู่ที่ขา
ๆดอกไม้ติดอยู่ที่ขา
ยังต้องถ่ายรูปกับพยาบาลอีก
แชะแชะตามคุณหมอมาแล้วทนไม่ไหวแล้วคุณหมอมาไหนคนไหนคนไข้เดินมองแผลก่อนแล้วมองหน้าเอ้า คุณจอย
หมอก็เอาด้วย
หมอก็เป็นไหม
อุ้ย
เสร็จงานนั้นกว่าจะได้แซะดอกกุหลาบออกจากขานะคะรอไปประมาณแบบเกือบครึ่งชั่วโมงอะค่ะแล้วคนก็ทุกคนค่อยมา concentrate ว่าอ๋ออู้ทำไมมีดอกกุหลาบอยู่บน หลังจากรักษาเสร็จแล้วคุณหมอก็บอกว่ากลับไปบ้านเนี่ยอย่าโดนน้ำนะครับจุดนี้อยู่แถวนี้เข้าใจได้ไหมเอาขายกขึ้นแล้วอยู่ตรงนี้อาบน้ำยังไงคะ ใช่ช่วงนั้นนะ
เป็นท่าที่ดี เป็นท่าที่สุดยอดมาก
มันแย่มาก
แย่มาก
ตรงไหนที่มีที่พาดได้เราก็เอาขานั่นค่ะไปพาดแล้วพาดที่สูงที่สุดใช่แล้วก็ย่อเข่าไว้ย่อเข่าไว้ให้มันแบบถึงก้นโถส้วม
สรุปวันนั้นอาบน้ำยังไงไหมขาผ้าโถส้วมแล้วก็เอาที่ฉีดก้นอาบน้ำตัว
จะบ้าเหรอแต่นั่นแหละค่ะเป็นเรื่องราวที่แบบว่ารู้สึกจริงที่สุด
จริงที่สุด
คือ มันพร้อมจะต้องหลุดตั้งแต่แรกแล้วเราก็เนี่ยค่ะคือการขาดสติไงไม่มีสติ
แค่มือปัดตอนแรกก็จบแล้ว
ใช่จริงๆแค่ลุกนะแล้วกระแทกกระแทกขามันอาจจะหลุดแล้วก็ได้
อาเชิญ
คุณโบ๊ท
เรื่องฟาวๆนะครับผม
ฝ่า
อะไรครับผมมันแปลว่าอะไรฮะ
ภาษาอังกฤษ ไทย ฝ่า
เปล่าคืออะไรฮะ
ผมจะแทนคำว่าซวยหรือว่า คำว่าฟาว
นี่
ฝ่า
มีมนุษย์หนึ่งคนคือมนุษย์ฟาวประจำตัวผม เขาเป็นมือเบสที่ค่ายตอนแรกผมไม่เคยเชื่อเลยว่าไอ้หมอนี่จะเป็นมนุษย์ฟาวได้ขนาดนั้นคือการที่หนึ่งวินาทีที่เราเจอเขาในวันนั้นโอ้ นี่คือ reaction ของคนที่ small room นั่งจมอยู่กับอย่างนั้นไม่ไปไหนแล้วไปไหนคือซวยแน่นอนเลยเจอเขา รถเฉี่ยว ตู้แอมดับ เงินหายโทรศัพท์เสีย ล่าสุดผมไปเล่นคอนเสิร์ตไปกับคุณอูนักร้องนำเดี๋ยวไปทำการ sound check
แหวะแหวะ
sound check เสร็จโอ้โหเครื่องเสียงดีมากทุกอย่างพร้อมหลังจากได้แต่งตัวเสร็จแล้วก่อนที่ขึ้นเวทีเนี่ยผมเจอเขา
มองปุ๊บ
เบสดับกีตาร์หายทั้งโชว์
ทั้งโชว์เลยครับ
เบสดับกีตาร์หายเลยฮะ
เคยเรียนเชิญเข้ามาดูงานคอนเสิร์ตแห่งหนึ่งที่ร้านอาหารผมเล่นอยู่ smooth มากทุกอย่างกำลังดีผมก็เล่นอยู่มันจะมีช่วงนึงที่เบสมันหายไปมันช็อตหรืออะไรไม่รู้ไม่มีใครทราบสาเหตุลงมาจากเวทีก็เอ๊ะนั่งคิดว่าทำไมมันหายว่าคุยกับ backstage ไอ้กัฟเดินมาซีข้างหลังแบบ พี่ ตอนผมมาเบสพี่ดับพอดีเลย น้องต้งโพลีแคท มือ synth ของโพลีแคท
ครับ
ไปเล่นที่ผับแห่งหนึ่งเขาจะพก synth ไปด้วยตลอดคีย์บอร์ดแล้วขากลับก็ใส่แท็กซี่ไว้แล้วก็กลับมาที่ small room ลงมาจากรถก็เลยแบบ synth เขาหายเขามาโวยวายเฮ้ยพี่ผมใส่แท็กซี่แล้วแน่นอนมันหายไปได้ยังไงไม่รู้เฮ้ยไปกินอะไรมาหรือเปล่าเจอใครมาก็เจอพี่ small room เต็มเลยอ๋อก็มีพี่ต้าพี่นู่น และพี่กัฟ ผมก็เลยบอกว่าโอเคเดี๋ยวให้ยืมโทรศัพท์เพื่อโทรหาไอ้กัฟแล้วก็จะได้บอกว่าไอ้กัฟดูที่ร้านนี้คีย์บอร์ดอยู่หรือเปล่า ฮัลโหลไอ้กัฟเหรอ ฮัลโหล
โทรศัพท์พัง
ข้างคามือเลย
คนบ้าเลยวะเนี่ย
พังเลย
เอ้าเป็นประสบการณ์ซวยๆจากคนอื่น
ครับ
แต่ว่าน้องกันเป็นเด็กดีนิสัยดีผมอาจจะเข้าใจทุกอย่างผิดไปเองก็ได้
ไม่ทันแล้วมั้งครับไม่ทันแล้วมั้งครับพี่
นี่เดี๋ยวมาด่าเขาไปประมาณ 80% แล้วไปขอโทษเขาตอนนี้ก็ไม่ทันแล้ว
ขอโทษเขาไม่ทันแล้ว
อาจจะเป็นแค่เรื่องตลกนะฮะแค่อาจจะไม่จริงต้องลองไปทัก
ลองดูเอง
ลองดูเอง
โอเคตอนนี้ทุกคนใน small room แบนไปแล้ว
ครับ
ผ่านไปกับเรื่องสวยๆที่แต่ละคนฟังดูกี่ทีกี่ทีก็ไม่มีคำไหนที่จะเหมาะไปกับคำว่า
โอ้โหสวยจริงๆเลยอ่ะ
งั้นเดี๋ยวขอพักความสวยแล้วไปดูอะไรดีๆที่เจริญหูเจริญตากันนะโอ้โห
ปล่อยซิงเกิลเพลงเพราะๆโดนๆออกมาให้หายคิดถึงแล้วครับสำหรับตู่ภพธรกับเพลงพูดทำไมนอกจากเพลงจะโดนใจแล้วงานนี้มิวสิกวิดีโอก็แซ่บไม่แพ้กันครับเพราะได้สาวเซ็กซี่ที่กำลังมาแรงยาย่าหญิงมาเป็นนางเอก MV ให้อีกด้วยสำหรับ MV เพลงนี้จะออกมาสีโดนใจแค่ไหนแฟนเพลงตัวจริงอย่าลืมติดตามกันนะครับ
ว่าเธอยังรักฉันทำไม